อาจารย์คะถ้าเกิดว่ากนง.เขาประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วมันจำเป็นไหมคะที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็เงินกู้ตามไปด้วยอะค่ะ
ครับ ไม่จำเป็น
เหรอคะ
ไม่จำเป็น
อัตราดอกเบี้ยนโยบายคืออะไร
อะไรอย่างไม่ได้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางแบงก์ชาติให้สถาบันการเงินมากู้เขาในตลาดซื้อคืนพันธบัตรแค่นั้นน่ะ
ค่ะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่ธนาคารพาณิชย์
ไม่มันไอ้นั่นมันเป็นท่อนระหว่างสถาบันการเงินกับธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม ไม่เกี่ยว
แต่แต่แต่โดยธรรมชาติ
ค่ะ
เมื่ออัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้น อัตราดอกเบี้ยเงินฝากและอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็ขึ้นแต่ว่าแต่ละแบงก์เขาก็ต้องดูของเขาเองนะ ถ้าสภาพคล่องเขามีเยอะมาก เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเพราะมันเป็นต้นทุนเขา
ค่ะ อืม
แล้วเขาแต่เขาอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็ได้หรือไม่ขึ้นก็ได้อันนี้มันไม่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 ส่งผ่านทันที
ค่ะ
มันไม่ส่งผ่านทันทีแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปแล้วมันเกิดสภาพคล่องลดลงเขาอะไรอันเนี้ยแบงก์พาณิชย์เขาก็ต้องอนุวัตตาม
ค่ะ อืม